บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ประกันรายได้ยางพาราเฟสสาม ธกส.โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรวันไหนอัปเดตได้ที่นี่นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ ประกันรายได้ยางพาราเฟสสาม ธกส.โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางวันไหนเช็คสิทธิ์ผ่านช่องทางใดได้บ้าง ตรวจสอบรายละเอียดได้ที่นี่นะคะ เกาะติดโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟสสาม หลังจากที่มติประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามวงเงินรวมงบประมาณเพื่อจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราสามชนิดรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกสิบห้า ล้านบาท สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นั้น มีรายงานว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปโดยเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส.ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรจะได้รับการชดเชยส่วนต่างตามรูปแบบผลผลิตที่เกษตรกรขาย มีระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น หก เดือน คือตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ เริ่มจ่ายพร้อมกัน สอง งวด ตุลาคมและพฤศจิกายน หกสี่ นะคะ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ชาวสวนยาง เกษตรกรชาวสวนยางต้องขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางกับการยาง ส่วนยางพาราอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้ว รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ และผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ราคาประกันรายได้ยางพาราตามผลิตแต่ละประเภท ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดีประกันราคา หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกันราคา ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันราคา ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ทั้งนี้การยางจะทำการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์และประมวลผลส่งมายังธกส.เพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ซึ่งเงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือน ราคายางที่ประกันรายได้ ราคาอ้างอิงการขาย ปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีด หากเจ้าของสวนกรีดเองจะได้รับส่วนต่างประกันรายได้ทั้งจำนวนกรณีจ้างกรีดยาง เจ้าของสวนและได้ร้อยละ หกสิบ และคนกรีดจะได้ร้อยละ สี่สิบ ของรายได้ทั้งหมด โดยมีการประกาศราคากลางอ้างอิงทุกเดือน และจะมีการจ่ายเงินเดือนละครั้งตั้งแต่บัดนี้ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อย่างไรก็ดี ธกส.โอนเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเฟส สาม จ่ายเดือนละครั้งจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ของเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.เดือนละหนึ่งครั้ง โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สาม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ทั้งยังสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส.ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ